สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแจ้งว่าเกษตรกรกลุ่มไหนที่จะเป็นกลุ่มอนุมัติได้รับเงินเยียวยานะคะ กลุ่มแรกจะเป็นเกษตรกรที่จะส่งชื่อของท่านให้ธกสนะคะ ไปพิจารณาจ่ายเงิน คือคนที่ปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตร เป็นประจำทุกปีจนสถานะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว อันนี้สามารถเช็คดูสถานะของตนเองออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดี โอ เอ อี นะคะ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยการใส่เลขบัตรประชาชนตัวเองลงไปนะคะ แล้วระบบก็จะแจ้งให้ท่านทราบ ถ้าปรับปรุงล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แบบนี้ใช่เลย คือข้อมูลของคุณเป็นปัจจุบันแล้ว คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากมีบัญชีธกสแล้ว ให้คุณรออยู่ที่บ้านได้เลย ไม่ต้องไปไหนทั้งสิ้น สำนักงานเกษตรอำเภอก็ไม่ต้องไป สมุดเล่มเขียวถ้ายังไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องปรับ เพราะทางเราจะส่งข้อมูลของท่านในระบบทะเบียนของเราไปให้ธกส ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ของธกสก็จะรอรับเงินได้เลย วิธีรับเงินก็แบบเดียวกันที่ท่าน รับเงินค่าปลูกข้าว เก็บเกี่ยวข้าว ค่าประกันข้าวโพด มันสำปะหลังแบบนั้นนะคะ ต่อไปกลุ่มเกษตรกรกลุ่มที่สอง คือไม่เคยปรับปรุงข้อมูลเลย ลองตรวจสอบสถานะนะคะ ขึ้นสถานะว่าไม่พบกิจกรรม หรือปรับปรุงข้อมูลล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าตอนนี้เกษตรกรได้สำรวจตนเองณปัจจุบันยังเป็นเกษตรกรเพาะปลูกพืชอยู่หรือไม่ ถ้าไม่แน่ใจว่าท่านเพาะปลูกพืชตามหลักเกณฑ์ที่ไปลงทะเบียนมา ก็ดาวน์โหลดแบบคำร้อง ทบกศูนย์หนึ่ง ลิงก์ดาวน์โหลดจะแนบไว้ให้นะคะ กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ให้ผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านลงชื่อรับรองมาครบถ้วนนะคะ แล้วค่อยเอาไปขอปรับปรุงข้อมูลการเพาะปลูกให้เป็นปัจจุบัน สำหรับเกษตรกรรายใหม่นะคะ ซิงซิงเลย ไม่เคยเป็นเกษตรกรมาก่อน และมีการเพาะปลูกพืชจริงในตอนนี้ พืชยังยืนต้นในแปลงปลูก หลังจากปลูกพืชไปแล้ว สิบห้า วันตามหลักเกณฑ์ของการขึ้นทะเบียน เกษตรกรรายใหม่นี้รัฐบาลจะช่วยเหลือคนที่มีเอกสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถ้าตรวจสอบแล้วเอกสิทธิ์ ถูกต้องแน่นอนก็ให้ดาวน์โหลดแบบทบกศูนย์หนึ่ง ตามที่ลิงก์แปะไว้ให้นะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียด ให้ครบถ้วนให้ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านลงชื่อรับรองให้ครบถ้วน แล้วเอาไปขึ้นทะเบียน ใหม่นะคะ ทั้งนี้รายใหม่ต้องขึ้นทะเบียนให้ทันวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมาขอเป็นเกษตรกรก่อนแล้วกลับไปปลูก อย่างนี้มาขึ้นทะเบียนไม่ได้นะคะ อย่าลืมว่าการแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ ต่อทางราชการหรือตรวจสอบพบภายหลังท่านจะมีความผิดตามกฎหมาย และธนาคารสามารถดึงเงินคืนจากท่านได้ทุกกรณี หรือไม่ท่านอาจเป็นหนี้กับธนาคารได้ ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตสถานะก็ไปอัปเดตปรับปรุงข้อมูลของการเป็นเกษตรกรนะคะ